สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปเหมือนเคยครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเอ่อไก่ที่มีตำหนิเอ่อลักษณะหงอนรูเนาะก็มันมีวิธีแก้ไขอ่าใครที่มีไก่สายพันธุ์ ที่ชอบออกมาหงอนรูหรือว่าอ่าใครไปเจอไก่หงอนรูอ่าจะไปเลือกซื้อไปหาซื้อแล้วเจอไก่หงอนรูเนี่ย อ่ามันมี เอ่อวิธีอ่าวิธีทำให้หายได้ คือการบีบครับผมบีบที่หงอนผมทดลองมาแล้ว ทดลองมาแล้วเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมหายจริงๆครับผมหายจริงๆ ซึ่งเจอพี่คนนึงมาคอมเมนต์ใต้คลิปที่ผมเคยทำคลิปไก่หงอนรูไป ก็พี่แกก็มาคอมเมนต์บอกอ่าบอกวิธีการแก้ไข ก็ผมมาทำตามมาทำตามจนว่าเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอามาแนะนำต่อก็ขอขอบคุณพี่เขาด้วยแล้วกัน ก็ผมจำชื่อไม่ได้เนาะแต่พี่น่าจะจำได้หรอกเพราะว่าพี่มาคอมเมนต์ใต้คลิปผมน่าจะมีคนหนึ่งหรือสองคนนี่แหละมาคอมเมนต์อ่ามาคอมเมนต์แบบบอกวิธีการแก้ไขเนาะก็ขอขอบคุณพี่มากๆครับผมก็ผมก็เลย เอ่อเอาเอาวิธีเอาความรู้แบบนี้มาเผยแพร่เพื่อเป็นวิทยาทานต่อไปก็มาเล่าสู่เพื่อนๆในอาชีพที่ เพาะเลี้ยงไก่ ได้เอาไปทำการแก้ไขเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสัตว์เลี้ยงของเราเนาะอย่างถ้าตัวไหนมีตำหนิแบบเนี้ยบางครั้งมันอาจจะ ทำให้มูลค่ามันลดลงเราก็สามารถแก้ไขตัวที่มันเกิดตำหนิตัวนี้ก็สามารถเพิ่มมูลค่าของเขาขึ้นไปได้ก็ขอขอบคุณพี่มากๆครับผมเดี๋ยวผมจะเอา ตัวที่ผม ทำการแก้ไขแล้วทำการ เรียกว่ารักษาดีกว่าเนาะรักษาดีกว่าจากหงอนรูแล้วก็ทำให้เขาหายหงอนรูเนี่ยเรียกว่ารักษาดีกว่าจากที่การการ รักษาหายแล้ว แล้วมันหายจริงเดี๋ยวผมเอามาให้ดูครับผมว่าตัวนี้ผมรักษาหายจริงๆครับผมตัวนี้เขาจะหงอนรูไม่ค่อยสวยเนาะหงอนไม่สวยหงอนรูหงอนเขาสั้นๆเหมือนเงือกแล้วก็เป็นรูโบเข้าไปเลยรูโบเข้าไปข้างในมันก็จะไม่สวยเนาะมันจะไม่สวยผมก็มาทำตามที่พี่เขาคอมเมนต์บอกมาก็คือว่า เอ่อให้บีบเนาะบีบตรงหงอนเขา อ่าบีบตรงหงอน ทางเขาบอกว่าให้ใช้ครีมหนีบเนาะครีมครีมบีบเข้าไปแต่ว่าผมใช้นิ้วบีบเอาเพราะว่าไก่ตอนนั้นเขาอายุประมาณ สามสี่ เดือน สามสี่ เดือนผมก็ใช้นิ้วเนี่ยแหละบีบบีบตรงที่เขาเป็นรูเนาะตรงตรงข้างนี่เนาะพอเราบีบปุ๊บเขาจะค่อยๆมีเนื้อ เอ่อมีเนื้อโผล่มาทีละนิดทีละนิดก็ สามสี่ วันเราก็บีบทีนึง สามสี่ วันบีบทีนึงบีบไปบีบมาพอเขาโตออกมามันสวยเลยผมเห็นไหมครับเนี่ยเดิมทีก็มีครึ่งเดียวนะครึ่งเดียวแล้วก็รูเป็นหงอนรูเลยอันนี้พอเราบีบไปเรื่อยๆเขาก็โผล่มาโผล่มาแล้วเขาก็หงอนเขาก็จะโตตามตัวไปเรื่อยๆก็ขอบคุณพี่ที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะพอดีชื่อผมจำไม่ได้เนาะผมจำไม่ได้แต่มีอยู่พี่อยู่คนนึงแหละเขามาคอมเมนต์ตอนที่ผมถ่ายเอ่อคลิปเจ้าเขียวเนาะพี่ตัวนี้แหละที่เขามีหงอนรูอ่ะพี่เขาก็แนะนำมาแนะนำมาแล้วผมก็ มาลองทำตามดูอยู่พักหนึ่งเพราะว่าผมลงคลิปนั้นไปนานแล้วแหละหลายเดือนแล้วทีเนี้ยผมรอดูผลก่อน ทำไปทำมามันเห็นผลจริงจริงๆมันก็เห็นผลแต่นานแล้วแหละแต่ว่าวันนี้พอดีว่างก็เลย จับมาให้ดูมาทำคลิปให้เพื่อนดูมันก็จะสวยเลยครับผมเนี่ยหงอนเขาก็จะสวยเลยจากไก่ที่มีตำหนิหงอนหงอนเงือกหงอนรูเนาะก็ออกไม่ใช่หงอนเงือกหรอกเป็นหงอนรูเป็นรูเลยอ่ะ เป็นรูสมัยก่อนเขาก็จะไม่เลี้ยงกันเนาะก็มันแก้ไขได้จริงๆครับผมเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ขอขอบคุณพี่เขาด้วยที่มาคอมเมนต์ ผมก็เลยเอา ความรู้มาแนะนำต่อเนาะซึ่งเดิมทีก่อนนี้ผมก็ไม่เคยรู้หรอกว่ามันสามารถบีบได้บีบแล้วก็มันก็จะหายจากที่ไก่หงอนรูเนาะก็ผมว่าเหมาะสมช่วงอายุสามเดือนถึงหกเดือนเนี่ยถ้าใครมีแก้ไขได้ผมสามเดือนถึงหกเดือนแต่ถ้าโตแล้ว พอโตแล้ว ชนขวบแล้วอะไรแล้วแบบนี้ผมไม่แน่ใจเนาะว่ามันหายไหมแต่ผมผมลองกับตัวนี้ก็คือเขาอายุตอนนั้นก็ สามสี่ เดือนก็คือมันเป็นหงอนอยู่ครึ่งเดียวเนี่ยครึ่งเดียวแล้วก็มันเห็นเป็นรูชัดเจนเลยประมาณสี่เดือนเนี่ยมันจะเป็นรูชัดเจนเลย ก็ ก็ลองทำตามดูหายจริงครับผมหายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็สวยเลยครับผมเนี่ยตำหนิก็จะหายไปเนาะ นี่ สวยเลย จากที่มีครึ่งเดียวมีครึ่งเดียวแล้วก็เป็นรูก็หายครับผมหายจริงๆเห็นผลอย่างที่พี่เขาบอกจริงๆครับผม ก็ลองไปทำตามดูสำหรับใครที่ เจอปัญหา ไก่ที่เขาหงอนรูแล้วมันไม่สวยดูแล้วไม่สวยมีตำหนิสามารถแก้ไขได้ครับผมบีบครับผมใช้นิ้วเรานี่แหละบีบทุกวัน สามสี่ วันบีบครั้งหนึ่งบีบบีบเขาก็จะเริ่มมีเนื้อเนื้อเหมือนลักษณะตัวหงอนเขาน่ะเขาจะหลุบเข้าข้างในนะหลุบเข้าเข้าเป็นเข้าไปในรูอ่ะมันเลยทำให้เกิดรูพอเราบีบขึ้นมาเขาก็จะโผล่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 ออกมาเข้าเองเรื่อยๆแล้วก็จะโตตามตัวออกมา ก็เพื่อนๆลองไปทำตามดูครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับ